สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้นกก็ไม่มีอะไรเนาะก็จะมาเปิดพัสดุให้ดูนะคะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาที่รังสิตนะคะ สั่งของมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาลงที่รังสิตแต่ก็ เพิ่งจะได้มาเปิดนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแค่บางส่วนนะคะ อาจจะยังมาไม่หมดเนาะนี่นกก็จะ มาเปิดให้ทุกคนดูนะว่าเป็นอะไรบ้าง ส่วนมากน่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะที่นก สั่งใน เว็บ ไอ จี Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาลงที่รังสิตเนาะ ถ้าหน้าสดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็อยากมาแกะพัสดุให้ดูนะคะ ก็จะเป็นถุงๆแบบนี้เลย มีถุงเล็กถุงใหญ่ถุงน้อยถุงนี่ตุงตุง <laughs> ประมาณห้าถุงแล้วกันนะคะ วันนี้จะเดี๋ยวตอนนี้จะแกะให้ดูสักประมาณหนึ่ง เริ่มจากถุงเล็กเลยนะคะ จะแกะเลยนะคะ ว่าเป็นอะไร บางทีก็ลืมแล้วนะว่าเอฟอะไรไปบ้าง อ่า เปิดออกมาแล้วนะคะ เป็นเสื้อนะคะ ก็ห่อมาอย่างนี้เลย ไหนดูหน่อย แกะเบิ้งหน่อย อุ๊ยเดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน แกะออกจากถุงก่อนนะคะ นี่ก็เป็นนี้นะคะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ ซองเล็กตัวนี้ ถุงถัดไปนะคะ ถุงถัดไป เป็นอะไร เป็นอะไร มันคืออะไร มันคืออหย่าง เอฟไปจนลืมแล้ว สั่งจนลืมแล้วว่า สั่งอะไรไปบ้าง ใช่เหรอ ลายนี้เคยสั่งด้วยเหรอ <laughs> ลืมอ่ะ นี่นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเสื้อ สีนกจะชอบแนวเนี้ยค่ะ สีชมพู สีนุดนุด เห็นไหมที่ใส่อยู่นี่ก็เป็นชมพู สวยไหมคะ นกเอามาขายดีไหม นกว่า นกว่าก็โอเคอยู่นะ ต่อไปนะคะ เป็นถุงนี้ น่าจะมีหลายตัวอยู่ ต้องขออภัยหน้าสดด้วยนะคะ สบายสบายนะ ว้าว อันนี้เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ เป็นไหมพรม ก็ เป็นแบบครึ่งตัว เหมือนเสื้อเกาะเลย <laughs> เหมือนไหมอะทุกคน เหมือนไหมคะ เหมือนเสื้อเกาะเลยอะ นี่ ต่อไปนะคะ น้องหมี เป็นน้องหมีนะคะ เป็นน้องหมี เป็นเสื้อเขาเรียกเสื้อครอป นี่นะคะ เป็นน้องหมี แดงขาวน้องหมี น่ารักไหม เป็นน้องหมีนะคะ ก็อีกอย่างเนาะ อีกอย่างพี่น้อง อ๋อ เป็นเซต เป็นเซตกระโปรงนี่นะคะ กระโปรงนี้รู้สึกว่าต้องเอาไปเข้าอีกนะ เพราะว่า เอวใหญ่นะคะ นกใส่ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเอวนกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอว เอวนกนะคะ ก็ประมาณนี้ เสื้อผ้าซื้อมาคือเอาไปเข้าก่อนตลอดเลย เอวคือใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงแบบช่วงแบบเอวต่ำหรืออะไรเงี้ย ก็ ก็พอได้ ไม่ต้องเอาไปเข้านะคะ แต่ถ้าเป็นแบบทรงแบบสูงหน่อยก็ต้องเอาเข้า เพราะว่าเอวนกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเองนะคะ ต่อไปเป็นอะไร อืม เป็นกรอบเหมือนกันนะคะ เป็นเสื้อ สีดำ แตมแตมแตม <laughs> สีดำพี่น้อง นี่ค่ะ สีดำนะคะ เห็นเสื้อผ้าแล้วดีใจเลย นี่ยังมาไม่ครบนะคะ แล้วก็เป็นบางส่วนที่นกเปิดให้ดูเนาะ แต่บางส่วนก็เปิดไม่ได้นะคะ เป็นอะไร โอ้ เป็นกางเกง เป็นกางเกงขาสั้น แต่แนวแบบ ทรงลุง อะไรประมาณนี้ น่ารักไหมอ่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม เป็นสีครีมนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ สีครีมค่ะ แต่ก็จะลองใส่ก่อนเด้อว่าใส่ได้หรือเปล่าเอว ถ้าไม่ได้ก็จะเอาไปเข้าวันนี้เลย นี่สีครีม แล้วก็ต้องไปเอาเข้ายังไม่พอนะ ต้องซักด้วย พรุ่งนี้วันอะไร วันพฤหัสใช่ไหม วันพฤหัสใช่ไหมคะ ทันอยู่ อืม แล้วก็เป็นเสื้อสีเขียวนะคะ เขียวมน ก็ประมาณนี้ ว่าแต่เมื่อวานนี้เลขออกทุกคนถูกกันไหมคะ หนูเราไม่ได้ซื้อ เพราะว่า ซื้อก็เฉียดตลอดเลย ก็ไม่อยากจะซื้อ ซื้อแล้วก็ไม่ถูก จะถูกแต่มันก็ไม่ถูก สักครู่นะคะ นี่โตต่อไปนะคะ โตต่อไป โตต่อไปก็เป็นเสื้อยืด เป็นไหมพรมนะคะ ก็จะมีลูกเล่นคอแบบนี้นะคะ นกอยากเอามาขายจังเลยอ่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายนี้นะคะ ขอแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ นี่อยากเอามาขายอ่ะเผื่อแบบเป็นทรงแบบ น่ารักน่ารักใส่ได้กรุบกริบกรุบกริบเลยนะคะลายสีครีมนะคะลายนี้ เป็นลายครีมโอ้ นี่เดี๋ยวนกจะแกะให้ดูนะคะแต่ว่าเปิดก่อนเปิดถุงทุกอันก่อนนะคะนี่ก็เป็นลายสีครีม เอ๊ะต่อไปนะคะถุงสุดท้ายของวันนี้นกจะเปิด นี่ยังเป็นแค่บางส่วนนะคะที่เสื้อผ้ามาถึงห้องเนี่ย แกะเลย เอ้ายังบัน ปิวฟุ้งเรื่องฟังอ่ะ นี่เป็นกางเกงนะคะเป็นกางเกงเขาเรียกกางเกงอะไรอะมาประมาณครึ่งเข่าอะค่ะเป็น เป็นยีนนะคะ ประมาณทรงครึ่งไม่ใช่ทรงยาวนะคะนี่ เดี๋ยวต้องลองนะคะนี่เปิด กล่องเปิดถุง แล้วก็เป็นเสื้อไว้ไปทะเลนะคะใส่แบบน่ารักมุมิมุมิ นี่ สีเหลืองอันนี้สีเหลืองนะคะ ต่อไป เอาขึ้นลายเถอะ ลายอีลีไว้ ต่อไปนั่นก็เป็นเสื้อแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักสีม่วงเอาไว้ใส่แบบว่าอารมณ์แบบว่า เที่ยวทะลงทะเลอย่างเงี้ยสวยนะคะ น่างามเนาะ เนื้อผ้าดีด้วยนะคะเนี่ยไม่ได้ขาย <laughs> ยังไม่ได้เอามาขายนะแต่ว่าทุกอย่างก็คือ เพจนี้นกสั่งแล้วนกสั่งแล้วนกใส่บ่อย นะคะทุกคนเดี๋ยวจะรีบๆนะคะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวจะ นี่ก็เป็นเสื้อ ครอปน่ารักน่ารักนะคะสีครีม นี่สีครีมนะคะ ยังอีกแบบนี้อ๋อแล้วก็เป็นเซตเดสเดส เดรสนะคะ เอาคือพันหลอดๆมาแบบนี้แล้วแม่ค้าก็ได้ จะเป็นเดรสสีดำนะคะข้างในจะเป็นเดรสยืดแบบนี้ นี่ เป็นเดเป็นสีดำแบบนี้นะคะเป็นยืดแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะเสื้ออะไรอะเสื้อครอปข้างนอกนะคะเป็นครอปยาวนะคะก็ น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง นี่ขอบยาว สีม่วงเอ้ยสีดำสีดำ แบบนี้ไปเกี่ยวค่ะ <laughs> เสื้อเหมือนแบบว่าใส่ไปเกี่ยวเข่าอะไรเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือเนาะคืออีหลีเว้ย นี่นะคะนี่นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าประมาณนี้นะคะที่น้องมาเปิดบางส่วนก็อาจจะเปิดดูให้ไม่ได้นะคะเพราะว่า บางส่วนก็ ยังมาไม่ถึง นี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มาเปิดให้ดูนะคะ มันเก้านาทีแล้วไงกลัวแบบคลิปยาวค่ะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มาเปิด พัสดุให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย